お、待っておったぞ。さあ、バカンスを楽しもうではないか。
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ NewtypeYzk กันนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มาอยู่ กับอีเวนต์นะฮะกาชาตัวใหม่นะครับ ที่วันนี้ผมจะมาเสนอเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะเป็นกาชาอะไรนั้นนะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับอีเวนต์คราวนี้นะครับ ก็จะเป็น Tower Festival อีกแล้วนะครับ ก็คือ Tower ก็คือ การที่เราเข้าไป1ชั้นนะครับ แล้วเราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ เพื่อที่จะออกมาจากชั้นชั้นนั้นได้นะครับ อย่างเราเข้า A เราเข้าชั้น A เราต้องแข่งในชั้น A เป็นย่อยๆย่อยๆไปจนถึงประมาณ 5-6 ชั้นนะครับ ถึงจะเคลียร์ เขาเรียกว่าเคลียร์ stage A เสร็จอะไรเงี้ย นะ ถึงจะเรียกว่ารอดแบบรอดจาก stage A นะครับ ชุด อีเวนต์คราวนี้ก็หลักๆก็คงเป็นของเนี่ยครับ นางิสะกับเฮเลนานะครับ แล้วก็ ในส่วนของ reward นะครับ รอบนี้นะครับ ก็จะเป็นของ ดอกไม้บนหัวเป็นของนิวเทนงูนะครับ ซึ่งเนี่ย 30% โอกาสที่จะโจมตี power บวก 25% นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับสายพาวของนิวเทนงูนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบตามลำดับฮะ เหมือนเดิมครับ 5,000 ก็จะได้ไปแล้วเรียบร้อย ก็พอขึ้นมาติด top ก็จะเป็น SSR ของเดือน 4 นะครับ แล้วก็เป็นพวกคูปองอะไรเงี้ย ส่วนอีเวนต์ครั้งนี้ผมก็ได้เล่นไปสักพักแล้วแหละ ตอนนี้ผมก็เลยแบบไปดองเพชรมานะ นี่แน่ ไปดองมาแล้ว 47,000 แต่จริงๆมันต้องขาดอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะต้องเปิด 6 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอรับเพชรแป๊บ ป๊อปป๊อป เรียบร้อยนะครับ ผมไปรับเพชรมาแล้วครับ 25,000 นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถเปิด กาชาได้นะครับ 5 ครั้งนะครับ ซึ่งตามเกณฑ์แล้วก็คือจะมี 2 ตู้นะ เป็นตู้นี้ครับ เป็นตู้ Moonlight Shadow Ticket นะครับ ก็จะเป็นชุดผีน้อยนะครับ เป็นผีจีนนะครับ ก็จะมีเนี่ย 8 5 10 ตัวเนี่ย มี 10 คนเนี่ยนะ อยู่ในตู้นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตู้พิเศษของนี่ เป็นเทรนด์เหมือนกัน ก็เป็นเนี่ยของนางิสะกับของเฮเลนาที่เราพูดกันไว้ตอนแรกนะครับ โอเคครับ แล้ววันนี้ก็มาเปิดกาชากันนะครับ ซึ่งผมจะเปิดตู้ฟรีก่อน ไปกันเลย ไปด้วยกัน ทุกคน
わらわの美しさ、そなたには目の毒か？
ว้าว เป็นชุดที่แบบดีนะ ของดิวเทนงูเนี่ยนะ โอเค แล้วก็มาช่วยผมเปิดนี่ครับ Nostalgic นะครับ เดือน 4 นะครับ ไปครับ <sighs> อาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันช่างเจ็บหัวใจจริงๆเลยอ่ะ อุ้ย ไม่แน่ใจว่าเคยมีหรือยังนะ แต่ว่า อยากเห็นแล้วว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูว่าแบบมันชุดอะไรอะ แต่ที่แน่ๆถ้าได้มิซากินี่งอนนะ เพราะว่าเคยได้ไปแล้ว <laughs> หุย เอ๊ะ ชุดนี้
こういうのどうですか？
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยได้แล้วเลยมั้ง หรือเปล่าวะ โอเค ผมเคยได้แล้ว เพราะถ้ามันไม่เคยได้มันจะเด้งเป็นรูปมาตรงนี้ ถือว่าเกลือ เอาละครับ แล้วมาตู้อีเวนต์กันนะครับ ซึ่งตู้นี้ผมจะเปิดตู้นี้นะครับ เพราะว่าตู้นี้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้มีตัวที่ชอบขนาดนั้นอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> ไปครับ ตั๋วฟรี10ใบครับ ท่านผู้ชม ตามไปฮะ คัตซีนนาน
はい、お待たせ。どうかしら。似合うでしょ？
ไปครับ เปิดไปแล้วครับ 10ใบแรกครับ ไปครับ 10ใบรอบที่2นะฮะ หมดกัน
どうかしら。似合っているといいのですけど。
มีตัวละครอย่างนะ พี่ตัวละครโผล่มาให้ลุ้นนะ ยังดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะ แมรี่มารัวๆเลยนะ แมรี่มารัวๆเลย ครับ แล้วก็กาชารอบนี้จะเป็นแบบสเต็ปนะครับ เปิด6ครั้งก็มีการันตี1ครั้ง แต่ว่าคุณต้องจ่ายเงินจริงนะ ตามนั้นแหละ ไปเลยครับ รอบแรก เจอกัน ทุกคน ลุย มาให้ใจชื้น
<laughs> どう？似合うてます？
นะครับ รอบที่2นะครับ สำหรับเงินในเกม อุ๊ย อ๋อ <coughs> ไปทำมากี่ด้วยแหละ เราก็ลุ้นไปสิ
こういうの好きなの？
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
どう？オーナーくん。
ดี ไปต่อ กำหมัด กำหมัดไป ไปครับ รอบที่3หรือเปล่าวะ กี่รอบแล้วเนี่ย น่าจะ3แหละ เมื่อกี้เหลืออีก10,000
どう？似合うかな？似合ってるといいんだけど。
ก็จะดีนะ คือรอบนี้เหมือนแบบผัดกันมา เธอทุกคนแบบมาผัดกันมีคัตซีนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ เห็นไหม มาให้เราใจชื้นจริงๆอ่ะ แล้วก็แบบ
わらわの美しさ、そなたにも目の毒か？
ไปครับ ครั้งสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรครับ ไปดูครับ เรียบร้อย ครับ เจอกันตัดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ
こういうの好きなの？どう？オーナーくん。
โอ้ย โอเคครับทุกคน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ แน่นอนนะครับ ว่าตู้นี้ผมจะจ่ายเพื่อจั่วแน่นอนนะครับ <laughs> หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเท่านั้น ไป ก็เหมือนเดิม ตามนั้น
どう？似合ってる？
รอบนี้มาทุกคนแบบมา สลับกันมาดีจังเลย คนละช่วงคนละชุดไปครับ เราก็ เปิด
イベント開催中です。頑張ってくださいね。
ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เรา ก็จะได้ตั๋วที่เป็นแบบนั้นมา แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ นั่นหรือว่าได้มาแล้ววะ อ่ะ นี่เราได้มาแล้ว แล้วตู้เนี้ย มันจะเป็นตู้ที่แบบว่าตัวละครที่จะแบบว่าเนี่ยแบ่งมาให้นะฮะ 5ตัว 5 ตัว ซึ่งผมจะเปิดตู้นี้นะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า ทำไมผมจะเปิดตู้นี้ ถูกต้องฮะ มีทามากิอยู่ข้างในครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเลยนะครับ และจริงๆตู้นี้นี่ผม FC เกือบทุกตัวเลยนะ แต่แค่ทามากิคือ the best ที่สุดในใจนะครับ เพราะฉะนั้นเธอจะต้องมาหาเราแน่ๆนะฮะ ไปครับทุกคน แล้วพบกัน
似合ってるかな。
และแล้วเราก็ได้ ชุดของ โมมิจิมานะฮะ จะเป็นผีน้อยโมมิจินะฮะ ถามว่าเสียดายไหมมันก็ มันไม่ได้ใกล้เคียงความอยากได้เลย แต่ว่า
イベント開催中です。頑張ってくださいね。
คือมัน บอกเลยว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยากได้น้อยที่สุดนะฮะ แล้วแบบว่า โอ้ my god สรุปคือถ้าในใจผมมันคือเกลือนะ โอเคครับ ที่แล้วสมมติผมมาหน้านี้ก็เพราะว่าในหน้านี้เนี่ยนะครับ วัน วีคนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีชุดพิเศษนะครับ เป็นชุด SR ที่เอาไว้ฟาร์มชั้น เอาไว้คูณแต้มนะครับ อย่างที่เราเคยพูดกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จำไม่ได้แล้วคลิปไหนนะ เดี๋ยวแปะๆไว้ให้ดู <laughs> ก็จะเป็นชุดใหม่ครับ เป็นชุดอิชิคารินะครับ ก็จะเป็นชุดที่อยู่ทางด้านหน้าจอรอของผมนะครับ เป็นชุดนี้นะ ก็สวยดีนะ เป็นชุดสีเขียวแบบดูเรียบๆอะไรเงี้ย ด้วยความดีใจของผมเมื่อกี้ ในระดับหนึ่ง ดูก็สรุปคือแม่งก็ต้องเสียตังค์จ่าย มันก็ไม่ได้แบบความรู้สึกแม่งก็แบบรู้สึกแม่งคุ้มหมดวะอะไรเงี้ย <laughs> แต่จะไม่พูดถึงเรื่องนั้นกันนะฮะ ซึ่งแบบว่าเราได้มาแล้วเราก็ต้องใส่ใช่ไหม เราก็มาใส่ให้ตัวละครกันก่อนนะฮะ
なんだか面白い水着ですね。 <laughs>
สวยอยู่นะ
変装してるみたい。
อ๋อ นี่มีระบบเปิดปิดหมวกด้วย นี่แน่ โคตรเท่ไปเลยอะ เราควรจะใส่หมวกเลยไหมนะ แต่สำหรับผมว่าใส่หมวกก็เดี๋ยวดีนะ ครับ และสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับการเปิดกาชาในวีคนี้นะครับ ถ้าเปิดจริงๆในอาทิตย์นี้ผมก็คิดว่าผมก็คงเกลือรัวๆแบบต่อเนื่องตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ แล้วก็นะฮะ ไม่มีอะไรจะพูดมากมายเลย แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดซับกดไลค์ด้วยนะครับ หากมีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย